สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
โอเคก็ขออนุญาตมาอัปเดตข่าว BAM สั้นๆนะครับก็เมื่อเช้า มีหลายที่นะลง นะครับเกี่ยวกับอัปเดตความคืบหน้าของ JV นะครับระหว่าง ธนาคารออมสิน แล้วก็ BAM นะครับ จากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับก็รายงานว่า ตัวธนาคารออมสินเองเนี่ยเมื่อวานเขาได้มีร่วมลงนามจัดตั้งกัน นะครับสำหรับตัว JV AMC นะครับกับ BAM นะฮะ ก็ ข้อมูลใหม่เนี่ยก็มีข้อแรกนะครับก็คือว่า JV นี้เนี่ยจะชื่อว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีนะครับจำกัดนะฮะก็มีชื่อและหรืออารี AMC นะครับก็ถือหุ้นกันคนละครึ่งนะครับออมสินกับ BAM นะครับอันที่2เนี่ยก็คือเขาคาดว่าจะเริ่มซื้อหนี้ได้ประมาณเดือนกรกฎาคมนี้นะครับโดยระหว่างนี้ก็คือใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือน ในการที่รอแบงก์ชาติอนุมัติตัว License AMC ให้กับตัว JV นี้นะครับ อันที่3นะฮะก็ตัว เป้าการซื้อหนี้เบื้องต้น นะครับตอนนี้เนี่ยล็อตแรกในช่วงกรกฎาที่เขาจะซื้อเนี่ย ก็มีลูกค้าประมาณ 140,000 ราย นะครับคิดเป็นมูลหนี้ประมาณ 10,000 ล้านบาทโดยหนี้กลุ่มนี้เนี่ย ก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็น NPL มีทั้งมีหลักประกันไม่มีหลักประกันเป็น SME นะครับแล้วก็มี NPA ด้วยก็คือทรัพย์ยึดพวกนี้มานะครับก็
อืม
JV นี้ทำหมดนะครับครบทุกอย่างนะฮะเบื้องต้นจะทำกับออมสินก่อนแล้วก็เท่าที่ฟังดูเหมือนคุณวิทัยผอ.ออมสินในระยะยาวก็อยากจะให้ไปบริหารให้กับธนาคารแห่งอื่นด้วยนะครับ ทุนจดทะเบียนเบื้องต้นอยู่ที่ 1,000 ล้านบาทนะก็ใส่กันคนละ500นะครับโดยมีระยะเวลาดำเนินการของ JV นี้อยู่ที่15 ปี นะครับแล้วก็เป้าหมายระยะยาวเนี่ยมีตัวเลขก็คือเมื่อกี้เริ่มต้น ประมาณ 140,000 รายใช่ไหมระยะยาวเขาเหมือนกับว่าอยากจะได้ประมาณสัก 500,000 บัญชี นะครับคิดเป็นเงินต้นประมาณ 45,000 ล้านบาท นะฮะ ถ้าลองหารกันดูก็คือบัญชีหนึ่งก็ไม่ถึงล้านนะหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับดังนั้นเราเชื่อว่า blended port ที่จะเข้ามาให้กับให้บริหารเนี่ยก็จะมีทั้งลูกหนี้ที่เป็น unsecure ลูกหนี้ที่มีหลักประกันด้วยมาปนๆกันนะครับ ในมุมเรามีมองเป็นกลางต่อข่าวดังกล่าวนะเพราะว่าเบื้องต้นอาจจะยังไม่ได้เห็น contribution ที่มีสาระสำคัญในปี 2 ปีแรกเนาะเพราะเป็นช่วงที่กำลัง set up กำลังเริ่มต้นทำกิจการอยู่นะครับ เรามองว่า JV นี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าช่วยเปิดโอกาสให้ BAM นะครับเข้าไปบริหารหนี้เสียยังกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเนาะที่เป็นฐานลูกค้าออมสินฐานลูกค้ารัฐเนี่ยที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็เน้นบริหารจากธนาคารพาณิชย์เอกชนเป็นหลักกันนะครับซึ่งจากตัวเลขตามข่าวที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าระยะยาวอยากได้ลูกค้าสัก 500,000 รายเนี่ยเข้ามาบริหารใน JVAMC เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะ นะครับเพราะว่า BAM เองมีการเปิดเผยว่าตั้งแต่ก่อตั้งมา
อืม
25 ปีเนี่ยเขามีการช่วยเหลือลูกค้าไปแล้วประมาณ 155,000 ราย นะครับก็แปลว่า 500,000 รายของออมสินก็เป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามข้อมูลยังค่อนข้างจำกัดนะครับพี่บอมยากต่อการวิเคราะห์เป็นตัวเลขพอสมควรเพราะเรายังไม่ได้เห็นภาพเนาะสิ่งหนึ่งที่ต้องตามคือราคารับซื้อ นะครับว่ามูลหนี้ 10,000 ล้านใช้เงินทุนเท่าไหร่ในการซื้อนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่า IRR ของพอร์ต ลูกหนี้กลุ่มนี้มันน่าจะดีหรือน่าจะไม่ดีนะครับก็ต้องติดตามดูตัวเลขตรงนี้กันต่อนะครับเบื้องต้นเราคาดว่าการซื้อหนี้ในปีแรกๆอาจจะยังไม่เยอะนะอย่าง budget ปีนี้ถ้าใส่ทุนจดทะเบียน5คนละ500ซื้อ มูลหนี้หมื่นล้านอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับ BAM ซื้อต่อปีที่ซื้อหลักหมื่นล้านกว่าๆที่เป็นเงินลงทุนนะตัวเงินต้นคงมากกว่านั้นพอสมควรนะครับดังนั้นเองก็เราเองยังคงคำแนะนำถือนะครับสำหรับ BAM นะราคาเป้าหมาย 9.20 บาทนะครับ
อืมครับไอซ์พี่ถามนิดนึงแล้ว ไอซ์คิดว่าการมาของออมสินเนี่ยเราจริงเราเคยพูดกันไปแล้วนะแต่อันเนี้ยมันเป็น official นะ
ครับ
มันจะกระทบภาพรวมอุตสาหกรรมไหมครับ
อ๋อโอเคก็ผมคิดว่าไม่กระทบนะเพราะว่า แต่เดิมเนี่ยต้องบอกว่าแบงก์รัฐเนี่ยเขาไม่ได้ขาย ลูกหนี้เข้ามาในตลาดอยู่แล้ว
โอเค
นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นเหมือน supply ใหม่ เนาะแต่ว่า
อืม
supply ใหม่ตรงนี้ไปผูกติดกับ JV ดังนั้นก็แปลว่า supply นี้ไม่น่าจะไหลเข้ามา ที่ตลาดอื่นเนาะดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าผลกระทบคงมีไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าเขาเป็นแบบ
อืม
new เป็นคนขายหนี้รายใหม่แหละที่เข้ามาในปีนี้แล้วก็ไปผูกกับ JV ไว้ด้วยดังนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เข้ามากระทบตลาดธนาคารพาณิชย์เดิมที่เข้ามา
อืมโอเคครับไอซ์ครับแล้วอ่ะเรามา สรุป AMC หนึ่งพอดีระหว่างเราคุยกันเนี่ยพี่เปิดชาร์ตดูนี่โอ้โหเราไม่ได้ตามมานานมากคือต้องเรียกได้ว่าเหมือนมันไม่ใช่หุ้น growth แล้วหรือเปล่าเนี่ยเหมือนมันกลับกลายเป็นหุ้น
ครับ
value แล้วไหมเหมือนเป็นลักษณะคล้ายๆ character เหมือนที่พี่พิสุทธิ์เคยพูดว่าเหมือนการเปลี่ยนถ่ายของ Com7 นะครับก็กำลังจะ
อืม
fine tune valuation จากหุ้น growth ที่เคยโต 30-40% PE เล่น 30-40 เท่ามาเป็นหุ้น value นะครับที่เล่นมาประมาณเวลาหุ้น value ก็จะประมาณสัก10 เท่าบวกลบ10 ถึง15 เท่าแบบเนี้ยไอซ์คิดว่ามันเป็น character แบบนั้นเลยไหม
ครับ คิดว่ามันกำลังเป็นภาพประมาณนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาคือ AMC เนี่ยจริงถ้าไปย้อนดูตอนเราทำ Paper Sector เห็นว่าผู้เล่นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับพี่บอมเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่
มี license อยู่ประมาณสัก 40-50 license เนาะในช่วงก่อนโควิดนะย้อนไป5ปี10ปีที่แล้วเนี่ย
อืม อืม
เพิ่มไปเรื่อยๆเป็นสัก60 license ช่วงก่อนโควิด
อืม
พอมีโควิดเข้ามาปุ๊บทุกคนเห็นว่า supply NPL จะไหลเข้ามาเยอะใช่ไหมฮะ
เป็นร้อยแล้วอะ อืม
จำนวน license จาก60วิ่งเป็น80เลยใน 2-3 ปี นะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นตลาดที่มีคนเข้ามาเล่นด้วยเยอะแล้ว พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็บังเอิญสิ่งที่เราพบก็คือว่าการเก็บเงินของพอร์ตลูกหนี้ที่ซื้อมาใหม่ๆหน่อย
อืม
ในกรอบสัก3ปี4ปีที่ผ่านมานี้เนี่ย การเก็บเงินถือว่าทำได้ช้านะเมื่อเทียบกับพอร์ตก่อนหน้าที่ซื้อมา
อืมอืม
นะครับเมื่อเทียบกับตัวต้นทุนนะผมดูเป็นต้นทุนว่าได้เงินมาเท่าไหร่เทียบกับเป็นต้นทุนเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ และจะคืนทุนในกี่ปีเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละพอร์ตดูแล้ว5ปีบวกทั้งนั้นจากที่ก่อนโควิดเนี่ยมีบางพอร์ต3ปี4ปีคืนทุนได้ นะครับดังนั้นมันบอกอะไรมันบอกว่า IRR ของการลงทุน ในหนี้เสียเนี่ย ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันลดลงพอสมควร
โอเค เข้าใจ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยนำมาสู่ภาพที่เราเห็นแหละว่ามันค่อยๆโดน derate ลงมาเรื่อยๆ ภาพกำไรอาจจะเติบโตได้ช้าลงค่อยๆช้าลงภาพการเก็บเงินก็ไม่ได้ดีมากนักนะครับก็โตได้นะแต่มันโตตามเม็ดเงินที่ซื้อเข้ามาถ้าเราเอาการเก็บเงินเนี่ยไปหารกับพอร์ต
เข้าใจ อืมโอเค
เข้ามาเนี่ยจะพบว่า percentage มันลดลง
โอเค
นะครับดังนั้นก็ทิศทางมันบอกค่อนข้างชัดครับว่า มันลงทุนหาผลตอบแทนที่แบบ extra ได้ค่อนข้างยากนะครับในช่วงนี้ประกอบกับภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจด้วยแหละที่ทั้งหนี้ครัวเรือนที่สูงเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวแบบช้าๆเนี่ยมันก็ทำให้AMC
อืม อืม
แต่ละรายการทวงหนี้พวกนี้ก็ต้องเข้มข้นขึ้นยากขึ้น
อืมอืม
นะครับดังนั้นเนี่ยก็ so far มันก็เลยโดนค่อยๆ derate ลงมาเป็นภาพแบบนี้เพราะว่าแต่ละรายเราเห็นการเติบโตทำได้ค่อนข้างยากลำบากพอสมควรเมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิดนะครับ
โอเคครับไอซ์แล้วพี่ถามนิดนึงอะราคาหุ้นมันก็ลงมาหลายตัวนะ 60% อย่างเงี้ย ไอซ์คิดว่าจุด PE หรือจุด P book ตรงไหนเนี่ยที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่แบบอ่ะเราไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็น V shape recovery อะเนาะถ้าฟังจากที่ไอซ์พูดไปแต่ว่ามันคาดหวังเป็นตัว L อ่ะหมายถึงว่าอาจจะเริ่มหยุดลงลงมาแรงแล้วเริ่มหยุดละนะเป็นตัว L อย่างเงี้ยไอซ์คิดว่าใช้
ครับ
PE หรือ P book ของค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมตรงไหนที่คิดว่ามันน่าจะเริ่มหยุดลง
โอเค ผมต้องบอกว่า PE เนี่ยยิงดูยากนะเพราะว่ากลุ่มนี้มันจะมีเรื่องมาตรฐานบัญชีแล้วก็มีการตั้งพวก
อืม
accrue รายได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
Price to book เนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบได้ง่ายกว่านะครับ
อืม
ปัจจุบันแต่ละตัวก็โดน derate มาอยู่1เท่า book ต้นๆนะหรือว่าบางตัวต่ำแล้วแบบ
อืม
BAM อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ผมคิดว่ากรอบเนี่ยตอนนี้ไม่ถึง1เท่า book เนี่ยอาจจะเป็นโซนที่ใกล้หยุดลงแล้ว 0.7 0.8 เท่า book นะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราดู ROE ของแต่ละตัวตอนนี้ เป็น single digit นะครับพี่บอม single digit นี่คือเท่าแบงค์นะ
อืม
ซึ่งแบงก์เนี่ย เทรดกันอยู่ที่ประมาณ 0.7 0.8 เท่า book นะครับดังนั้นผมคิดว่า
อืม
AMC อย่างน้อยไม่ควรเทรดต่ำกว่าแบงก์ นะฮะดังนั้นต่ำ book ลงมานิดหน่อยเนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนที่ผมคิดว่าจะเริ่มหยุดลงแล้วแล้วก็ค่อยๆมาพลิกดูว่าตัวไหนที่เริ่มเห็นการฟื้นตัวได้เนี่ยตลาดก็จะ re-rate กลับมาอยู่ที่1เท่า book บวกลบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะมันเทรดกัน 3-4 เท่า book เนาะซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วง growth นะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมว่ายุคนั้นเนี่ยคงไม่ได้มาอีกแล้วในเวลาอันใกล้นี้
จำได้พี่จำได้ อืม
นะครับนะเราก็มองเนี่ยต่ำ book มา 10-20% เนี่ยอาจจะเป็นโซนที่เริ่มนิ่ง นะครับแล้วก็
อืม
re-rate ได้อย่างมากก็1เท่า book 1.1 เท่า book นะครับ
อืม โอเคได้เลยครับไอซ์วันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ